โอ้โหพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งเบิ้ง อุ้ยนี่ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยเป็นพวงเลยครับผม อุ้ย โอ้โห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  ทำไมเขาขึ้นได้สวยจังเลย เอาน้องน้องเอาตัดตัดตัดเร็ว อู้ อู้เบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่ครับตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัด ค่อยๆดึงครับ
ตัดแล้วเวลาเราจะเอามาเอาใหม่
อ๋อเรา
เอาตะกร้ามันไว้
อ๋อเอารากไว้ ขึ้นขาเดียวครับพี่น้อง ครับ ครับตามมาเลยครับผม เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอครับเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ อ้วนๆเลยนะฮะ อ้วนๆเลยนี่ครับ นี่ อ้วนๆเลยนะฮะ โอ้ อ้วนๆเลยครับผม นี่เราจะเอาไว้เป็นเชื้อนะฮะ อ้วนๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูครับนี่ เนี่ยตรงนี้ โอ้ ใส่กระเป๋ากัน ปกติเราจะเอา ตะกร้ามานะฮะทีนี้ วันนี้แบบ ไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดเนาะก็แบบ เรา มาใส่ปุ๋ยครับพี่น้องก็เลยไม่ได้ เอาตะกร้ามาด้วยนะครับ หาต่อครับ ไปรถไหน อ้วนๆเลยครับ เราแบบถ้าเรารีบเราจะเดินเตลิดครับเตลิดเห็ดครับพี่น้อง เตลิดเห็ดแล้วก็แบบเราก็จะเดินเหยียบ เห็ดไปด้วยเนาะ เราต้องแบบ ค่อยๆค่อยๆหาค่อยๆแหวกเข้าไปครับ บางคนชาวบ้านบางคนเขากลัวไม่ทันนะครับเขาก็แบบรีบครับ เขารีบ เขาก็เดินเตลิดเห็ดครับพี่น้อง ถ้ารีบเกินก็เดินเตลิดครับคนมาหลังเขาก็ได้นะฮะ แล้วเห็ดมันก็แบบ เห็ดมันก็เกิด ตามเรื่อยๆครับโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ไอ้ ดินที่โดนน้ำฝนนะฮะมันก็จะ มันจะชื้นนะฮะพอมันโดนแดดนะฮะโดนแดดมันก็จะ เห็ดมันก็จะขึ้นเรื่อยๆขึ้นตามเรื่อยๆครับโตขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องครับควานน้อยเหยียบเห็ดเลยครับ นี่ครับ เหยียบเห็ดเลยบ่หูครับพี่น้องนี่ครับ เหยียบเห็ดเละเลยครับผมเละเลยโอ้ยตาเลือดตนแต่ว่า เราก็ได้มาประมาณนี้นะเพิ่งมาถึงนะฮะ แถบนี้ก็น่าจะมีเห็ดนะครับผมเดี๋ยวคนนั้นก็จะหาไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด แต่แล้ว พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งเบิ้ง อุ้ยนี่ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยเป็นพวงเลยครับผม อุ้ย โอ้โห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  ทำไมเขาขึ้นได้สวยจังเลย ฮะน้องเอาตัดตัดตัดเร็ว เบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่ครับตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัด ค่อยๆดึงครับ
ตัดเวลาเราจะเอามาใหม่
อ๋อเรา
เอาจะได้มันไว้
อ๋อเอารากไว้อ๋อควานหนุ่มบอกว่า
เราต้องถอนรากของโคน
ถ้าเราบางคนนะฮะบางคนเขามาเขาถอนเขาดึงออกเลยดึงรากออกเลยครับแล้วมันก็แบบ เชื้อมันก็ จะรอนานครับถ้าเราตัด เอาเฉพาะส่วนขา เห็ดไป อย่างนี้ครับตัดออกอย่างนี้
อันนี้
ครับเราจะได้เชื้อที่แบบมันก็มีเชื้ออยู่นะครับเชื้อเห็ดเวลาฝนตกมาเชื้อก็จะขึ้นเร็วเห็ดก็จะเกิดเร็วนะฮะนี่ฮะ
โอ้ มีด
มีดใหญ่ไป ไม่ได้เตรียมมาเนาะก็ กะว่าจะมา ใส่ปุ๋ยต้นหญ้านะครับ บ้านควานน้อยเขาเรียกเห็ดยูคาครับผมแถวบ้านเนาะ ชาวบ้านแถวนี้เขาจะเรียกเห็ดขมครับเห็ดขมยูคาครับเพราะว่า มันเกิดตาม ป่ายูคานะครับ ถ้า ทางภาคกลางหรือภาคใต้ หรือภาคตะวันออกควานน้อยไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นเห็ดอะไรเนาะถ้า พี่น้อง FC รู้จักเห็ดแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าคนนั้นไม่รู้จักชื่อทางภาคกลางนะภาคกลางภาคเหนือ ภาคตะวันออกคนนั้นไม่รู้จักชื่อนะฮะ เขาขายอยู่กันที่ โลละ100นะฮะ โลละ100เป็นเห็ด ธรรมชาติครับ ขายจากป่าเลยนะครับจากป่านี่100ถ้าไปตลาดน่าจะ150 200ถึง300นะครับ
ครับมือ
ฮันหนูก็เก็บซาแต่ว่า
จะใส่จะได้ว่าสตัดอัตรามันแต่ว่า ก็พุ่งเลยจัน
มันจะได้ ฟ้าไปมองอื่นตัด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 เร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย มันก็หลุดออกแน่แหละนั่นเอาออกนั่นไหนโชว์ดิมาโชว์ดิอุ้ยอย่าเห็ดแห้งมันขาดมาแล้วนั่น
ไม่รู้ครับ
ติดครับ
เดือนอะไรนะ
อุ้ยแตกมัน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  มันแตกมัน นี่ครับน้อง
หมด บาง
นี่ครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะครับไปต่อ ไปต่อ แถวนี้แหละครับไม่ต้องไปไกล ค่อยๆหานะครับเพราะว่ามันเกิดแบบรกรกรกมากๆเลยนะฮะ เราต้องแบบค่อยๆค่อยๆเขี่ยหานะฮะ เมื่อกี้ควานน้อยเดินมาไม่ทัน ได้ดูนะเหยียบ เห็ดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี เราก็จะเคลียร์หาแบบนี้นะฮะ โอ้มันก็เกิดเป็นที่นะครับ ไม่ได้เกิด ติดต่อกันนะฮะ ก็เกิดเป็นบางส่วนนะบางส่วนก็เกิดถ้ามันเกิดนี่ มันจะเกิดแบบ จุ่มกันอยู่เลยพี่น้อง จะเกิดเป็นแบบ เป็นพวงเลยนะฮะ เป็นกอเลย เราก็จะ หามาเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ ก็จะรื้อดูตามป่าอย่างนี้นะครับผม รื้อดู มันขึ้นแบบอยู่กับ ป่ารกๆนี่ คือ ตรงนี้เกิดไม่มากครับท่านผู้ชม เห็นไหมกล้องเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะ ขึ้นนู่นสิ
อืม
มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ บางจุดมันก็จะขึ้น เยอะ มากๆเลยนะฮะบางจุดก็ นั่น พี่น้อง เหยียบไปแล้วพี่น้องอุ้ยนั่น เหยียบเห็ดหักมาแล้วนี่ เนี่ยมัน เราต้องค่อยๆระวังหานะครับค่อยๆหานะฮะ ถ้าเรารีบเนี่ยเราเดินเหยียบเห็ดหักเละหมดพี่น้อง โอ้ยเบิ่งนะ เบิ่งนะ เหยียบเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราหาได้พอทำกับข้าวเดี๋ยวก็จะไป ทำกับข้าวให้ พี่น้องได้ดูครับว่าวิธีการทำกับข้าว เราจะต้ม แล้วก็เอามา ทำน้ำพริกจิ้มครับหรือว่าเป็นแบบก้อยก็ได้ครับก้อยหรือว่ายำเห็ดครับผม หาไปเรื่อยพี่น้อง หา เหมือน หอบแล้วครับพี่น้องหอบแล้ว มันก็เกิดเป็นจุดเป็นจุดนะฮะ มันไม่ได้เกิด ทั่วไปนะฮะ บางจุดก็ไม่เกิดนะฮะ แล้ว ชาวบ้านก็มาหากันเยอะเลยนะครับ หลายเจ้าด้วยวันหนึ่ง เช้ายันเย็นนะครับ ไม่ค่อยไม่ออกแล้วบางทีเราก็มาไม่ทันนะ คนอื่นเขาก็มาก่อนเราก็ เขาก็เก็บไปก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะออกไป กินข้าวเช้าต่อนะครับจะไม่ได้กินข้าวเช้า ไม่ค่อยออก บางทีเลยที่รกๆมันก็ไม่ เกิดนะ รกมากก็ไม่เกิดนะ ขอแค่แบบมีใบหญ้าหรือใบไม้ทับถมกันอยู่นะฮะแล้วก็มีแบบฝนตกมาก็ อับนิดนึงก็เกิดแล้วไป หอบเลย หอบเลยครับท่านผู้ชม ฟันหงครับ ฟันหงมารอเราแล้ว ออกมารอข้างนอกครับ
สวัสดีครับ
ฟันหงกำลัง
วันนี้ก็
ตัด นะ ตัดขาเห็ด
เอารากออกนะครับ
ครับที่เป็น
ให้มันเน่า
ส่วนรากครับส่วนรากที่ติดกับ มีดินมีรากไม้เนาะ ติดครับวันนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับได้ เช้านี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ ตุ่มหนึ่งพี่น้อง ก็ได้กับข้าวแล้วครับเดี๋ยวเรา จะกลับบ้านไปทำกับข้าวกันเลยนะครับผม นี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Ole FC Thailand ครับผมช้างไทยสายแข็งนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันที่ YouTube ครับสวัสดีครับ